สวัสดีครับผมพบกับผมเช่นเคยนะครับแอดมินโจจากเพจ STP สวนแตงพาณิชย์นะครับสวนแตงพาณิชย์เราอยู่จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับมาง่ายสะดวกนะครับเช่นเคยถ้าท่านใดไม่สะดวกมาที่ที่ร้านนะครับทางร้านเรามีบริการจัดส่งให้ทั่วประเทศนะครับวันนี้เรามาทำอะไรนั้นหน้านี่ด้านหน้าผมนะครับวันนี้เราขอนำเสนอวิธีการประกอบเครื่องตัดหญ้านะครับเพราะว่าหลายๆท่านก็สอบถามกันเข้ามาเยอะนะครับว่าเออถ้าได้ไปแล้วประกอบยังไงเพราะหลายๆท่านเป็นมือใหม่จริงๆนะครับเราก็ขออนุญาตนำเสนอวิธีการทำให้ชมนะครับง่ายๆวันนี้ในแบบของเราคือเจ้าตัว HIKARI นะครับ จี เอส สามพันห้าร้อย นะครับนั่นคือ ตัวตัดหญ้าเครื่องตัดหญ้าสี่จังหวะนะครับวันนี้ขอทำแบบสี่จังหวะก่อนนะโดยจริงๆแล้วหลักการของทั้งสี่จังหวะและสองจังหวะมันเหมือนกันหมดเลยง่ายๆนะครับเป็นหลักการแต่ว่าผมเข้าใจนะสำหรับถ้าท่านไหนที่ไม่เคยจับเลยเนี่ยบางที มันนึกไม่ออกนะครับว่าทำยังไงบ้างนะครับโอเค เราง่ายๆเริ่มกันเลยนะครับตัวนี้นะตัว HIKARI ตัวนี้นะครับเวลาเราจะส่งของทางร้านเนี่ยเราจะจัดส่งไปเป็นสองกล่องด้วยกันนะครับมีในส่วนของหัวเครื่องและอุปกรณ์นะครับกับส่วนของหางนะครับมันจะแยกไปนะทางร้านจะไม่ได้ประกอบหัวชนหางไปแล้วส่งให้นะครับเนื่องจากถ้าทำแบบนั้นเนี่ยความเสียหายจากการขนส่งจะเกิดมาก มากๆเลยนะครับเวลาได้รับสินค้าเนี่ยหางคดมั่งงอมั่งขาดมั่งนะครับเพราะว่าการจัดส่งก็จะเพิ่มความยากลำบากนะครับเพราะฉะนั้นผมแนะนำ ให้หัดประกอบนะครับแล้วก็ทำแบบนี้นะโอเค อันดับแรกเลยเวลาได้รับสินค้าไปนะครับ ให้ตรวจสอบดูความเรียบร้อยของกล่องให้เรียบร้อยและถ่ายคลิปทุกครั้งในเวลาการเปิดกล่องนะครับถ่ายคลิปไว้เป็นหลักฐานนะเพื่อที่จะอย่างน้อยๆเรามีหลักฐานให้ทางร้านชัดเจนถ้าเกิดความเสียหายเปิดมาปุ๊บเกิดความเสียหายจากการจะส่งขนส่งเป็นแบบไหนอะไรยังไงเนี่ย ผมจะได้ดูแลให้ได้นะครับเป็นเงื่อนไขหนึ่งนะเป็นเงื่อนไขหนึ่งนะครับต้องรบกวนด้วยนะครับอ่ะมาเริ่มกันเลยนะครับอ่ะเราก็แกะก่อนเลยไป ถ่ายคลิปแบบเนี้ย ถ่ายคลิปแบบที่ผมถ่ายเนี่ย อ่ะฟืบ อ่ะกล่องเรียบร้อยมา หางนะครับ นี่วันนี้ทำให้ดูนะเป็นเครื่องสี่จังหวะนะครับเพราะว่า ตัวนี้นะครับ ได้รับความนิยมมากๆอีกหนึ่งตัวสินค้านะครับที่ทางร้านเรานำเสนอไปในช่อง YouTube นะ อ่าลูกค้าก็สนใจ กันเข้ามามากนะครับอ่ะนี่ พอเราแกะมาแล้วนะครับทั้งหมดเราก็เริ่มโดยการ เอาอุปกรณ์ทุกอย่างมาวางไว้นะครับ ตรวจสอบความเรียบร้อยนะครับอ่ะผมแนะนำให้เอามาวางเรียงไว้นะเราจะได้ดูได้ว่าสินค้ามันมีครบไหมตัวไหนขาดหายไปหรือเปล่าโดยเฉพาะอย่างยิ่งคือน็อตนะครับน็อตเนี่ยเวลาเทเนี่ยพยายามเทให้เป็นกลุ่มหรือหากระบะหรือหาจานหรืออะไรก็ได้มาไว้นะครับเพื่อที่จะไม่ได้กระเด็นหายนะรวมไปถึงให้ดูในลังให้ดีนะครับบางครั้งบางชิ้นมันอยู่ในนี้นะครับมันหลุดมันมีการหล่นร่วงอะไรเงี้ยก็คือลองหาดูในนี้นะครับแต่โดยส่วนใหญ่มันจะครบนะไม่ได้ไม่ได้สูญหายนะครับอ่าผมบอกจากประสบการณ์เพราะว่าเวลาบางครั้งเวลาเราผมประกอบให้ลูกค้าหน้าร้านบางทีเนี่ยพอตอนเทเนี่ยเทน็อตเทอะไรเนี่ยหลุดกระเด็นกระดอนมีเหมือนกันนะครับมีเหมือนกันนะอ่านี่นะครับของเขาใบตัดหญ้าที่เขาให้มานะครับเป็นแบบนี้เป็นแบบเหล็กสปริงดำแบบนี้นะครับใช้งานได้นะใช้งานได้นะครับใช้งานได้ทั้งหมดนะครับใบพวกใบตัดหญ้าเนี่ยเหมือนผมเคยบอกไปแล้วนะมันขึ้นอยู่กับความชอบและความถนัดในการใช้งานนะอ่าโอเคถุงแดงนะครับนี่นะเห็นไหมนี่ทุกอย่างเขาจะอยู่ในนี้ทั้งหมดนะครับนี่แบบนี้ทั้งหมดนะครับมันอาจจะรูปร่างหน้าตาไม่เหมือนกันกันสักทีเดียวนะครับในแต่ละรุ่นในแต่ละยี่ห้อนะแต่ว่าเงื่อนไข pattern ขั้นตอนคล้ายๆกันนะครับอ่ะโอเคนี่คู่มือนะครับคู่มือของเขาเนี่ยมันจะเป็นการดูแลรักษานะครับแล้วก็การประกอบเบื้องต้นแต่ว่ามันไม่ได้ชัดเจนอะไรมากนะครับนี่ตัวนี้นะอ่านะครับไปมาเรามาเริ่มกันเลยไหมนี่เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับเริ่มกันเลยนะครับอันดับแรกนะดูหัวเครื่องนะครับหัวเครื่องเนี่ยถ้าเป็นของทางร้านผมจะทำการลองเครื่องไปให้นะครับเพราะฉะนั้นน้ำมันเครื่องผมจะใส่ไปให้เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อเป็นการลองเครื่องนะครับเพราะฉะนั้นเวลาลูกค้าได้ไปเพียงแค่เปิดตรวจสอบดูว่ายังมีน้ำมันเครื่องอยู่ที่ผมเติมไปให้เนี่ยอยู่ในระดับที่พอดีกับการใช้งานไหมเพียงเท่านั้นนะครับตรงนี้เติมน้ำมันเบนซินหรือแก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้าเท่านั้นนะครับแล้วลองใช้งานได้เลยนะครับอ่าสำหรับตัว HIKARI ของเขาเขาจะให้มาเป็นแบบนี้นะอ่านี่นะครับด้านหลังเขาจะมีสติ๊กเกอร์แบบนี้กันไม่ให้นะครับชัดเจนนะครับเขาไม่แนะนำให้สตาร์ทเครื่องตอนที่มีคลัตช์เปื่อยๆนะครับอ่าอันตรายนะอันตรายนะถ้ามือโดนอะไรนี่คือเจ็บได้เลยนะครับนี่เราก็ลอกออกนะครับลอกออกให้เรียบร้อยนะครับอ่าดูความเรียบร้อยให้สวยงามนะครับ มา เสร็จแล้ว อย่างที่ผมเคยอย่างที่ผมแจ้งนะอ่า เอาน็อตมาเทไว้หาอะไรรองไว้นะ วันนี้จะใช้อุปกรณ์ทุกอย่างที่เขาให้มา ของเครื่องนะทั้งหมดเลยนะครับไม่ได้ใช้อุปกรณ์เสริมภายนอกแต่อย่างใดเลยนะครับ นี่พอแกะมาปุ๊บเราจะเจอน็อตสี่ตัวนี้ แบบนี้นะ น็อตสี่ตัวนี้นะครับใช้น็อตตัวสี่ตัวนี้นะครับยึด กับกกหางตัวนี้นะครับอ่ะมา ปึ๊บ ถอดมาเลยงานเขาดีมากๆนะผมชอบเนื้องานของเขามากๆนะครับสำหรับตัวนี้นะ เนื้องานเขาดีน้ำหนัก น้ำหนักดีมากๆนะครับอ่ะแล้วเราก็สำรวจเบื้องต้นนะครับว่าอ่า ถ้วยคลัตช์ตรงดีไหมหมุนได้ปกติไหมนะครับอ่าหมุนแล้วจานด้านหน้าหมุนดีไหมนะครับโอเค มาเมื่อได้แบบนี้นะครับเราวางหัวเครื่อง ลงให้ตรงนะครับแนะนำหาอะไรรองหน่อยนะหาอะไรรองหน่อยก็จะดีมาก นี่แบบนี้ ผมถนัดแบบนี้นะ ผมถนัดแบบนี้นะถ้าใครจะถนัดแบบตรงๆยังไงก็ก็ได้หมดนะครับไม่มีผิดไม่มีถูกไม่มีผิดทั้งหมดนะครับมันขึ้นอยู่กับความถนัดโดย ชัดเจนนะครับเวลาเราจะใส่นะครับ ให้ดูกกหางเนี่ยอยู่ด้านบนนะครับนี่นะตัวนี้นะประกับตัวนี้ครับอยู่นะอยู่ด้านบนนะครับแล้วเรากกหางชนไปอย่างนี้เลย ปึ๊บ เห็นไหม ดูรูน็อตให้ตรงกันนะครับ นะครับ ดูรูน็อต ให้ตรงนะครับแล้วก็เอาน็อตทั้งสี่ตัวใส่เข้าไปได้เลย หมุนด้วยมือนะครับหมุนด้วยมือก่อนนะอย่าเพิ่งหมุนด้วยอุปกรณ์ที่เขาให้หกเหลี่ยมนะครับหมุนด้วยมือลงไปก่อน นะครับดูว่าโอเคมันลงดีไหมตรงเรียบร้อยนะครับ เราก็ใช้หกเหลี่ยมที่เขาให้มานะครับหกเหลี่ยม ตัวใหญ่เขาจะให้ไปสองตัวนะ หกเหลี่ยมตัวใหญ่กับหกเหลี่ยมตัวเล็กนะครับ อุปกรณ์ที่เขาให้นี่ใช้งานได้จริงนะครับอ่ะหมุนไปเลย ปึ๊บ หมุนลงไปทั้งสี่ตัวนะครับ เดี๋ยวเรามากดสุดท้ายทีนึงนะ หมุนลงไปให้พอตึงมือระดับหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราค่อยมากวดให้แน่นตอนสุดท้าย เรียบร้อยแล้วฮะสำหรับส่วนของหัวเครื่องชนกับหางนะครับ อ่ะอันดับต่อไป ผมจะ ทำการใส่จานบังหญ้านะผมจะใส่จานบังหญ้าก่อนนะครับเพื่อให้มันช่วยค้ำเรานะครับ นี่ จานบังหญ้าเนี่ยเราก็ดูตามความ ถนัดของเราได้เลยว่าเราชอบประมาณไหนนะครับ นี่โดยส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็จะให้ห่างจากหัวเนี่ยประมาณช่วงใบนะครับแต่ว่ามันอยู่ที่ความถนัดจริงๆนะมันอยู่ที่ความถนัดของแต่ละบุคคลจริงๆนะครับไม่มีถูกไม่ผิดเช่นกันนะครับ การใส่ก็คือนี่ตัวนี้เขาจะมีน็อตประกับไปอยู่ให้ในนี้เรียบร้อยนะนี่เราก็ถอดออกมา ถอดออกมา นี่ ใช้อุปกรณ์ที่เขาให้ทั้งหมดนะครับมาวันนี้ อาจจะ ดูไม่ว่องไวเหมือนอย่างอุปกรณ์ไฟฟ้านะฮะ แต่ว่าทำให้ดูเพื่อให้รู้ว่าเฮ้ยอุปกรณ์ที่เขาให้ไปเนี่ยมันทำงานได้นะมันสามารถประกอบได้เลยนะครับ มา ปึ๊บ นี่ ประมาณนี้ เนาะ โอเคอ่ะประมาณนี้เราก็ประกับเข้าไป นะครับ น็อตใส่ลงไป เทคนิคของการใส่น็อตตัวนี้นะครับจะต้องไม่ขันลงไปทีเดียว ฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะครับต้องค่อยๆหมุนให้ลงทีละฝั่งเพราะไม่งั้นเนี่ยตัว จานบังหญ้าเนี่ย มันจะกด แฮนด์กดก้านตรงเนี้ย เบี้ยวนะครับจะไม่ตรงนะครับก็ค่อยๆหมุน ลงไปนะครับ หมุนประมาณไหนให้หมุนให้ตึงมือนะครับตึงมือประมาณนึงนะครับ ก็เพียงพอนะครับ เห็นไหมเพราะว่าพอเราหมุนตัวเนี้ยตัวเนี้ยไอ้ประกับตัวเนี้ย มันจะกดลงนะครับมันจะกดลงสองด้าน อ่า นี่แล้วก็ลองดูว่าเฮ้ยโอเคแน่นหนาดีแล้วนะครับ เรียบร้อยสำหรับการใส่จานบังหญ้านะครับขั้นต่อไปเราก็ไปใส่ แฮนด์กันนะครับอ่ะ ตรงแฮนด์เนี่ย เราจะต้องปลดน็อตสี่ตัวนี้นะครับสี่ตัวนี้นะครับโดยใช้หกเหลี่ยมตัวเล็กที่เขาให้มานะครับนี่ตัวเล็กนะ ปลดก่อนเลย ปลดขึ้นมาระดับหนึ่งไม่ต้องไม่ต้องถึงขั้นถอดออกนะครับ ปลดมาระดับหนึ่งนะครับ นี่ ระดับหนึ่งให้ตัวนี้มันคลายออกนะแล้วเราก็แฮนด์ใส่ได้เลยนะครับ อ่า ปึ๊บ ใส่มาตัวนี้จะเป็นประกบคู่นะครับเพราะฉะนั้นเราก็ใส่ลงไปให้มันอยู่ครึ่งๆนะครับของกันและกัน แบ่งกันคนละครึ่ง <laughs> คนละครึ่งนะครับ นี่นะแล้วเราก็หมุน น็อต ล็อกนะครับเช่นกันนะครับเราจะไม่หมุนลง สุดจนทีเดียวนะครับฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะครับเราจะค่อยๆหมุนลงนะ อ่า แบบนี้ นะครับหมุนค่อยๆหมุนลงค่อยๆหมุนลงนะครับ นี่ หมุนเป็นแนวทะแยง นะครับ อพอมันลงได้ที่นะครับอ่าแล้วเราก็หมุน ผมจะมากดทีหลังนะผมจะมากดให้แน่นทีหลังเราลงเราหมุนลงแค่ประมาณหนึ่งในช่วงแรกนะครับแล้วเราก็มากดให้แน่นทีหลัง เป็นการรีเช็คนะครับตัวน็อตนะ อ่ะแน่นประมาณนึงนะครับตึงมือนะผมเน้นคำว่าตึงมือนะครับไม่ไม่แน่นจนเกินไปนะครับแน่นจนเกินไปอาจจะทำให้น็อตขาดได้นะ อ่านะครับ เรียบร้อยสำหรับการใส่แฮนด์นะครับเป็นไงมั่ง ง่ายมากๆนะครับเพราะว่าตัวนี้ของเขาเนี่ยเขาจะชนหัวเนี่ยกับมือตัวเนี้ยเขาจะชนสายเร่งกับคาบูมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับลูกค้าก็ไม่ต้องทำอะไรตรงนี้นะ นี่ชนมาให้เรียบร้อยนะครับ เป็นไงฮะ ง่ายไหม ง่ายมากนะครับต่อไปผมจะใส่ใบมีดให้ดูนะครับ วิธีการใส่ใบมีดก็เช่นเคยง่ายๆไม่ยากนะครับมันอยู่ที่วิธีการแต่ถ้าเป็นผมผมจะปลดตัวนี้ ผมจะปลดตัวนี้นะสองตัวเพื่อทำให้แฮนด์มันหมุนได้นะครับเราก็จะใส่ง่ายขึ้นนะเพราะว่าอะไรถ้าเราหมุนปุ๊บ เวลามันอยู่ด้านบนน่ะเรากดกดแฮนด์อ่าแฮนด์หมุนกลับปั๊บใบมีดกดลงตรงๆเนี่ยแรงกดมันจะได้ดีกว่านะครับบางทีเราใส่แบบแนวเนี้ยผมเจอหลายครั้งนะที่ลูกค้าหลายๆท่านใส่เป็นแนวอย่างเงี้ย แล้วก็ยกขึ้นแล้วก็ใส่ เลยทำให้ตัวเนี้ยมันกดใบมีดได้ไม่แน่นนะครับพอกดได้ใบมีดได้ไม่แน่นใบมีดก็ไม่หมุนเพราะเหล็กมันกดไม่ดีนะครับอ่ามันกดไม่ดีนะ มา มามาดูกันนะ ปลดสองตัวนี้นะครับเริ่มกันเลยนะใส่การใส่ใบมีดนะเริ่มกันเลยปลดสองตัวนี้ก่อนนะครับ แล้วแต่ความถนัดนะมันแล้วแต่ความถนัดเลยนะ ส่วนใหญ่ผมก็จะทำอย่างนี้ ให้ลูกค้านะครับ การปลด พวกนี้ไม่ได้มี อะไรมากนะครับเพียงแค่เราทำเพื่อให้เราง่ายต่อการใช้งานอ่ะพอเราปลดน็อตอย่างนี้เห็นไหมแฮนด์มันจะหมุนได้เห็นไหม เห็นไหม นะครับแฮนด์มันจะหมุนได้นะครับเพราะฉะนั้น นี่ อ่า โอเค ปั๊บ เราก็หมุนกลับอย่างนี้เลย ปั๊บเข้าให้ เห็นไหมหัวเกียร์ก็จะมาอยู่ด้านบนแบบนี้นะครับวิธีการใส่มันก็จะง่ายกว่าง่ายกว่าเลยนะ มาครับต่อไปเป็นการใส่ใบมีดที่หัวเกียร์นะครับเริ่มจากเราหารูนะครับ ที่หัวเกียร์ตัวนี้ก่อนนะ หลักการคือให้รูตัวนี้ตรงกับรูด้านในประกับเห็นไหมพอเราหมุนมาปุ๊บมันจะมีรูด้านในประกับตัวนึงเห็นไหมฮะ เห็นไหมว่ามันตรงกันนะครับเราก็ใช้หกเหลี่ยมตัวเล็กเนี่ย ขัดเข้าไปเลยปรับเขาให้ นะครับแล้วก็หมุนหัวเกียร์ตัวนี้ออกหมุนน็อตตัวนี้ออกนะครับ อ่าน็อตตัวนี้เป็นน็อตหัวน็อตเกลียวซ้ายนะครับเพราะฉะนั้นหมุนขวาจะออกนะ หมุนขวาออกแบบนี้ เอาออกมาทีละชิ้น เอาออกมาทีละชิ้นจนถึงชิ้นนี้ นะครับ ชิ้นนี้จะมีบ่าขึ้นมาเห็นไหมฮะ บ่าตัวนี้คือบ่าเอาไว้รับกับรูของอุปกรณ์ตัดหญ้านะครับไม่ว่าจะเป็นใบมีดไม่ว่าจะเป็นใบเลื่อยวงเดือน อ่าทุกแบบรูตรงกลางตัวนี้จะเป็นรูขนาดมาตรฐานนะครับอ่ะ มา แล้วเราก็เอาใบนี้ วางไปได้เลยนะครับ ผมแนะนำให้วางแนวนี้นะครับเพื่อที่จะเราจะได้เห็นไอ้รูเนี้ยง่ายๆนะเห็นไหม วางไปปุ๊บมันจะพอดีนะ เห็นไหมครับมันจะพอดีเลยนะครับพอดี โดยส่วนใหญ่เวลาเราใส่แบบที่ผมบอกอะถ้าไม่ใส่แบบนี้บางครั้งมันกดได้ไม่สนิทแบบนี้นะครับมันอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย พอกดไม่สนิทมันทำให้ใบเนี่ยสึกหรอนะครับใบใช้งานไม่ได้รวมไปถึงเวลาเราไปฟันเจอตอเจออะไรแข็งๆเนี่ยมันมีสิทธิ์หลุดได้นะถ้าเรารัดไม่แน่นพอนะครับอ่ะ ต่อมาเราก็เอาประกับตัวนี้ของมันนะครับประกับใบมีดนี่นะ ประกบเข้าไป ตัวนี้ของเขาจะเป็นเฟืองนะครับเพราะฉะนั้นขยับเฟืองให้ตรงรูของเขามันก็จะลงพอดีนะครับวิธีการสังเกตคือต้องแนบสนิทกับตัวใบมีดเห็นไหม มันจะแนบสนิทกันอย่างนี้นะครับเห็นไหมแนบสนิทกันเลยนะอ่า อ่าจานฟรีตัวล่างนะครับใส่ไปนะครับแล้วก็ตามด้วยหัวน็อตเกลียวซ้ายของเรานะครับหมุนซ้ายเข้านะหมุนขวาออก ตัวนี้ต้องยังต้องล็อกไว้นะครับยังต้องล็อกไว้นะครับ หมุนเข้าไป นี่คืออุปกรณ์ทั้งหมดที่เขาแถมให้ไปกับตัวเครื่องเลยนะ ถ้าลูกค้าที่ไหน ไม่มีอุปกรณ์ก็อย่างที่ผมบอกครับอุปกรณ์คู่ตัวสามารถประกอบได้จริงๆนะครับ หมุนเข้าไปหมุนเข้าไปเรื่อยๆนะครับ ตัวใบมีดนี่คือต้องแน่นนะครับต้องแน่นต้องแน่นนะครับ หมุนก็ค่อยๆหมุนนะครับ ค่อยๆหมุนลงไป มันก็จะค่อยๆรัดลงไปเรื่อยๆนะครับ พยายามอย่าหมุนกระโชกโคกห้ากนะครับบางทีหมุนกระโชกโคกห้ากมันทำให้ใบหลุดออกมาจากเบ้าได้นะอ่ามันก็ใช้งานไม่ได้ไงอ่าตรงนี้นึบหมุนให้ตึงมือปุ๊บ เรียบร้อยนะครับ เอาเหล็ก หกเหลี่ยมนี้ออกปั๊บ แล้วเทสด้วยการหมุนดู อ่า สังเกตนะครับสังเกตได้อย่างไหมครับ ใบมีดจะไม่ได้หมุนฟรีแบบ ฟรีเลยนะครับเนื่องจาก ตัวพวกนั้นเนี่ยบางครั้งมันเกิดจากการ ทำเพิ่มเติมนะครับของการอัดจระบีในถ้วยเพิ่มเติมนู่นนี่นั่นนะครับจากโรงงานเนี่ยโดยส่วนใหญ่เนี่ยจะหมุนได้ประมาณนี้นะแต่ก็จะไม่ได้ฝืดจนเกินไปนะครับถ้าฝืดจนเกินไปเนี่ยเราอาจจะมีข้อสังเกตในหลายๆจุดนะครับแต่อย่างเงี้ยเห็นไหมคือหมุนได้สบายๆนะ พอแบบนี้เรียบร้อยแล้วเราก็คว่ำเครื่องได้เลยนะครับหงายเครื่องหงายเครื่องหงายแฮนด์ขึ้นนะครับ ปั๊บ หงายแฮนด์ขึ้น แล้วเราก็มาใส่น็อตสองตัวนี้ที่เราขัน ถอดไว้นะครับ สังเกตตรงนี้นะครับสังเกตตำแหน่งตรงนี้นะครับถ้าเราปลดน็อตตัวนี้ออกนะครับนี่คือเหตุผลที่บางคนไม่ปลดน็อตนะครับพอปลดน็อตปุ๊บไอตัวตัวหางตัวนี้มันจะเขยื้อนออกมาได้นะครับเนี่ยเห็นไหมมันจะเขยื้อนออกมาแบบนี้ได้นะครับหลักการของเราคือดันเข้าไปเหมือนเดิมให้รูตรงนี้ตรงกับตำแหน่งน็อตตัวนี้นะครับแต่เราก็ต้องค่อยๆใส่เข้าไปนะเพราะบางทีด้านในเนี่ยมันเป็นเฟืองฟันเฟืองนะครับก็ใส่ให้เข้าฟันเฟืองนะปุ๊บ อ่าพอใส่เข้าไปมิบเราก็ขันเข้าไปได้เลยนะครับ เรียบร้อยแล้ว นะครับ ง่ายๆเลยนะสำหรับการ ประกอบเครื่อง ตัดหญ้าสี่จังหวะนะครับ HIKARI จี เอส สามห้าศูนย์ศูนย์ ของเรานะครับใช้อุปกรณ์ทุกอย่างจากการแถมไปให้ทั้งหมดนะครับ ไม่ยากเลยไม่ยากเลยนะครับสำหรับ การประกอบตัวนี้นะ มันเป็นหลักการเดียวกันทั้งหมดนะครับสำหรับการประกอบเครื่องตัดหญ้านะผมมองว่ามัน ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะครับในแต่ละแบรนด์แต่ละยี่ห้อแต่ละแบบใช้หลักการเดียวกันนะครับใช้หลักการเดียวกันทั้งหมดเลยนะครับอ่ะส่วน สายพวกนี้นะครับมันจะมี cable tie ไปให้ด้วยนะเราก็เลือกรัดเอาเลยตามความชอบของเราว่าเราชอบแบบไหนไม่อยากให้มันเกะกะประมาณไหนนะครับเราก็เลือกรัดได้นะนี่ มีแถมให้ไปทั้งหมดนะครับ อ่า ผมรัดคร่าวๆนะส่วนใหญ่ พวกนี้ผมจะไม่ได้รัดเพราะว่าลูกค้าแต่ละท่านชอบไม่เหมือนกันนะครับไม่เหมือนกันนะ ก็จะมีการรัดหลายแบบนะโอ้เยอะแยะมากมายนะครับเราก็รัดเพื่อให้มันดูเรียบร้อยมากขึ้นนะครับ นี่ก็สายสะพาย อ่าของตัวนี้ก็พร้อมใช้งานเป็นที่ เรียบร้อยแล้วเป็นไงฮะง่ายไหม ไม่ยากนะครับไม่ยากนะครับเพียงท่านดูคลิปนี้นะครับผมเชื่อว่าน่าจะได้หลักการในการประกอบเครื่องตัดหญ้าไม่มากก็น้อยนะครับผมวันนี้ก็ขอ ยกเจ้าตัวนี้ มาเป็นพระเอกมาเป็นในแบบให้ดูนะเป็นเครื่องสี่จังหวะนะครับเดี๋ยวถ้าส่วนเครื่องสองจังหวะก็จะทำให้ดูอีกเดี๋ยวจะมีคลิปแยกให้ดูนะครับสำหรับเครื่องสองจังหวะด้วยนะแต่ก็อย่างที่บอกคือหลักการแบบเดียวกันนะครับโอเควันนี้แอดมินโจคงต้องลาไปเพียงเท่านี้นะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับคลิปนี้นะขอบคุณมากครับสวัสดีครับ